เงินเฟ้อคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร เงินเฟ้อคือภาวะที่สินค้าและบริการโดยทั่วไปมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ราคาข้าวแกงกะหรี่ที่เคยอยู่จานละ 50 บาท เงินของเรา 200 บาท สามารถซื้อข้าวแกงกะหรี่ได้ 4 จาน แต่ปัจจุบันราคาข้าวแกงกะหรี่ขึ้นเป็นจานละ 100 บาท เงินของเรา 200 บาท สามารถซื้อข้าวแกงกะหรี่ได้เพียง 2 จานเท่านั้น หรือพูดง่ายๆคือ เงินเฟ้อทำให้เงินของเรามีค่าน้อยลง หรือทำให้เราซื้อของได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งสาเหตุมาจาก 1. ต้นทุนในการผลิตสินค้าสูงขึ้น เช่น ราคาวัตถุดิบสูงขึ้น ค่าแรงสูงขึ้น ราคาน้ำมันสูงขึ้น ค่าขนส่งก็สูงขึ้นตาม เมื่อต้นทุนสูงขึ้น คนขายได้กำไรน้อยลง ก็เลยขึ้นราคาซะเลย 2. ความต้องการสินค้าเยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนหลายๆ คนมีรายได้มากขึ้น แต่ละคนก็อยากจะซื้อสินค้ามากขึ้น แต่ของก็ยังมีจำนวนเท่าเดิม ทำให้ต้องแย่งกันซื้อ จนของผลิตไม่ทัน ทำให้คนขายถือโอกาสนี้ขึ้นราคา จึงทำให้ของราคาแพงขึ้นนั่นเอง 3. จากการคาดการณ์ว่าของจะแพงขึ้น เมื่อทุกคนเคยชินกับของที่แพงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมั่นใจว่าอีกเดี๋ยวของก็จะแพงขึ้นอีก คนซื้อก็รีบซื้อของตุนไว้ก่อนของจะขึ้นราคา ส่วนคนขายก็ขึ้นราคา เพราะว่าคิดว่าต้นทุนจะแพงขึ้น ของมันก็เลยแพงขึ้นจริงๆ